โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะฮะก็มาลุยกันต่อนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของ playlist นะครับ Black Clover M ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะโอเคนะครับเรามาทำภารกิจของวันนี้กันนะฮะ ก็มีหลายอย่างที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะฮะ กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มกันที่ เดี๋ยวผมใส่เขาเรียกอะไร เดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อนละกันนะฮะ พอดีว่ามันมีโค้ดมาใหม่นะ โค้ดเทศกาลปีใหม่นะเดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อน มาพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ BCM 2 New Year New Year โอเค หลายๆคนก็น่าจะใส่กันไปแล้วล่ะครับตรงนี้ จัดมาครับ ก็จะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ตัวเกมเขาแจกให้จริงๆโค้ดก็มีหลายโค้ดนะเป็นเกือบ10โค้ดแล้วนะครับที่กดกัน ใครกดช้าก็หมดอายุอะไรประมาณนี้นะ โอเครับไปครับมันก็จะเป็นพวก Black Crystal นี่แหละไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาในเรื่องกันต่อแล้วกัน ก็ภารกิจของเราคือผ่านบทที่3นะฮะ ก็ปกป้องเมืองหลวงนะ ก็มีภารกิจให้เราทำแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมก็จะขอเคลียร์เรื่องร้านค้าก่อนนะฮะ ก็จะมีของที่เราจะต้องรับฟรีนะครับในแต่ละวันนะครับเป็นพวก stamina น้ำยา XP กับพวกตั๋วข้ามนะประมาณนี้ ตั๋วข้ามตั๋วพันด่านนะครับ แล้วก็มีกาชานะครับกาชาฟรี ตู้จักรพรรดิจัดให้นะครับใครยังไม่ได้เลือกก็เลือกซะนะฮะตรงนี้ รวมไปถึงตู้ของจูเลียสด้วยนะฮะใครยังไม่กดกดซะ ผมก็จะมากดฟรีเฉยๆละไม่มีอะไรตรงนี้ Activity Point นะครับ100แต้มเนี่ยควรที่จะทำให้จบนะฮะอย่างผมก็ไม่น่าจะเกิน5นาที10นาทีก็น่าจะจบแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้ววันนี้ยังไงก็ต้องผ่านบทที่3ให้ได้นะฮะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะฮะแต่ว่าอัปเกรดตลอด นะโอเคเลเวล14จะ15แล้ว ไหนผมบอกคือผมทำ Activity Point ก่อนเนาะ เราไปได้ที่รังก่อนแล้วกัน ผ่าน quest นะครับแค่นี้แล้วกดรับ ได้อีก20เป็น40แล้ว ต่อมาก็จะเป็นการลงดันต่างๆนะครับผ่านข้อท้าทายจำกัด3ครั้ง ใช้ตั๋วทรงจำ3ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์เลยนะครับตรงนี้ แต่ว่านะฮะก็จะมีการอัปเกรดพลังนะครับนิดหน่อย
けてあげるから。
โอเคผมก็อย่างที่ผมบอกผมได้โนเอลมานะครับผมก็จะปั้นโนเอล จัดมาเลย น้องโนเอลซินวาครับนี่เลยครับจูเลียส
魔法は何だい？
โนวาโครโนนะฮะจัดไป โอเคไหม อันนี้จักรพรรดิเวทเลยนะครับผมตัวนี้จักรพรรดิจัดให้นะครับ ก็จูเลียสผมสุ่มกาชาได้นะแล้วผมสุ่ม รอบเดียวด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะได้ทั้งหน้า skill ได้ทั้งตัวละครเลยนะถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ คือตอนนี้ผมก็มีตัวระดับ SSR เนี่ยผมก็จะมีตัวที่มันสามารถใส่ได้ทั้งหน้า skill ทั้งตัวละครแล้วนะฮะอ่ะโอเค ก็สามารถอัพ UR ได้แล้วนะครับความสัมพันธ์4เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่นร้อนนักมาพักใจกันก่อนแล้วกันกิจกรรมใกล้หมดละเหลือแค่ไม่กี่วันเอง นะฮะก็ปลดล็อกในส่วนของรัฐไทยที่1นะฮะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะเนี่ย
いやー、参ったね、どうも。
แต่จริงๆมันปลดล็อกทุกอย่างนะ มันพันกว่าละเหลือแค่เล่นผ่านไปเรื่อยๆเนาะ อย่ามาลุยกันนะครับก็ไม่ได้ยากหรอกนะฮะ ไออะไรวะเขาเรียกร้อนนักมาพักใจนะ ไม่รู้จะทันป่ะนะไม่รู้จะได้แอสตาชูเวนาหรือเปล่า ไม่รู้จะทันป่ะถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับแต่แอสตาชูเวนามันอยู่ในตู้กาชา จูเลียสด้วยนะ ไปนะครับผม สู้ง่ายอยู่ เอา ลุงโลตัสตีอย่างนี้นะครับโหดจัดนะฮะ นี่ครับยามีก็ตีได้ครับตีทีตัวขาดเลยอะ คือ damage โคตรแรงนะครับยามีผมอะ เลเวล88โลตัสนี่97แล้วนะฮะ เลเวลเยอะแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ยังไม่ได้ อัปเกรดสักเท่าไหร่เลยก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง เครื่องประดับนะครับผมแค่ใส่นะยังไม่ได้อัปเกรดแล้วก็ อีกอันนึงเลยเนี่ยพรสวรรค์นะครับยังไม่ค่อยได้อัพนะ ยังไม่ค่อยได้ไปฟาร์มอุปกรณ์นะครับที่มันเป็น ตัวอัพพรสวรรค์นะครับ แล้วมันจะให้ใช้เพชรผมก็ไม่ไหวไง คือมันเลือกได้แหละว่าเราจะใช้เพชรหรือใช้อุปกรณ์ที่ไว้อัพพรสวรรค์นะ คือถ้าเราไปฟาร์ม item ได้เนี่ยก็จะดีกว่าถูกไหมเพชรผมก็จะเก็บไว้เล่นกาชาของซีซั่น3แหละนะฮะ ก็ผมมองไปถึงซีซั่นหน้าแล้วนะครับเพราะตัวละครซีซั่น2ผมได้มาแล้วไง โอเคแอคเทเกอร์ก็ได้มาแล้วครับสำหรับโนเอลนะ จูเลียสก็ได้มาแล้วนะครับเป็นตู้ rate up โอเค ก็เดี๋ยวคงจะต้องเอาชาร์ลอตออกแหละนะครับ ผมว่าคงเอาจักรพรรดิเวทแหละจูเลียสลงแหละนะฮะตอนนี้มันเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ โนเอลอาจจะไปเล่นอีกทีมนึงนะฮะผม เล่นกับลาเดสก็ได้นะลาเดส เดี๋ยวหาตัวเล่นเพิ่มนะครับ เรียถึกเหมือนกันว่ะ เลือดเยอะโคตรเลยอ่ะ นี่ครับ จักรพรรดิจัดให้ครับ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย พลังเยอะอุ้ยโดนครับเรียบร้อย แจ่มมาก ฮิว โดน แซ่ฟาดเข้าไปเรียบร้อยนะผ่าน
いやー、怖い怖い。
ชิวๆนะครับ เนี่ยเราก็ไล่เล่นไปนะครับ มันก็จะได้ของ นี่ได้ประดับ UR ด้วยอ่ะนะครับ แจ่มเลยนะฮะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามแต้มที่เราปลดล็อกได้เราก็เล่นไปเลย แค่ใช้พลังกายเข้ามาเล่นเอง stamina เนาะลุยกันเลยครับ ก็ได้ในส่วนของ Activity มา 60 แล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บ Activity กันต่อไปนะฮะเพื่อที่จะปลดล็อกระบบต่างๆ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะทำ quest ให้ได้ เพชรนะครับ Black Crystal อยู่ 3,000 กว่า นะครับ มันเป็นกิจกรรมที่อยู่ใน กิจกรรม 7 วันนะฮะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ร้านค้าแป๊บนึงนะฮะ พอดีว่าผมได้ item มาผมก็จะทำการย่อยเลย อย่างไอ้ตรงนี้นะครับ เศษชิ้นส่วนจอมเวทเนี่ยผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมต้องการชิ้นส่วนจอมเวท SR จะต้องใช้ชิ้นส่วนจอมเวทซ้ำๆของ SR เนี่ยผมจะมาย่อยเป็น SR เนาะ ก็ limit มันมีจำกัดอยู่นะครับว่า วันหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งมันต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ ผมจะแลกไว้รวมถึงตัวกาชาทั้งล่างด้วย ถ้ามีนะครับก็แลกได้ รวมถึงหน้าต่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ แน่นอนแหละตัวละคร SSR ของผมตัวละคร SR ผมไม่เล่นเลยนะฮะผมเล่น SR up เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษชิ้นส่วนที่เป็น SR เนี่ยผมก็ไม่ใช้หรอก ผมก็จะมารวมเป็น SR แหละ เพราะว่าตัวละครจูเลียสกับโนเอลเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ LR นะฮะตัวกาชาก็เหมือนกันก็ต้องแลกทิ้งไว้นะฮะ ก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะแลกอะไรแหละแต่ผมเลือกที่จะแลกแบบนี้นะฮะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาทำ ตัวละคร UR ก่อนนะฮะ เพราะว่าเลเวลถึงแล้ว ส่วน LR เนี่ยมันจะต้องได้หัวใจ 10 แล้วก็เลเวล 80 ก็เดี๋ยวค่อยๆดันกันต่อไป วันนี้คง ว่าจะดัน UR ก่อน เนี่ยเลเวลไม่ถึงขาดเลเวลหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวไปเพิ่มเวลกันหน่อยนึงนะฮะ เพิ่มเวลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลย UR เนาะ ชิวๆนะครับ 60 จัดไป บึ๋ง max สุดมันได้แค่นี้เนาะ โอเคนะครับ เปลี่ยนขั้นเลยนะครับ เลื่อนระดับนะครับเป็น UR นะฮะ นี่ครับมาปุ๊บเลยเปลี่ยนปั๊บเลย เพราะว่าของเราเตรียมไว้แล้วไง เราเตรียมของกันไว้แล้วนะครับ ในการที่มันจะเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ คลิปวิธีการทำ LR ภายใน 1 วันผมก็สอนทำไปแล้วนะฮะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ตอนนี้สอนไปก็เท่านั้นถูกไหม <laughs> ไปกันหมดแล้วนะฮะ นี่ UR แล้วครับ ก็จริงๆก็ทำ LR ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่า เราเอาพลังกายทั้งหมดไปผลาญอะเพื่อที่จะเอาหัวใจให้ได้เลเวล 10 มันก็ทำไม่ยากนะโนเอลก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโนเอลผมก็ทำ ในส่วนของ UR เหมือนกัน โอ้โห เหลือเศษชิ้นส่วนตั้ง 1 อันนะครับ ผมแลกมาเกินใช่ไหม โอเค โนเอลนี่ก็แม่งครบเครื่องนะครับ ตีแรงเปิดโล่ได้หมดเลยอ่ะนะฮะ มีฮิลด้วยนะฮะเล็กน้อย ค่อนข้างครบเครื่องนะสำหรับโนเอล แล้วเล่นดีด้วยตีแรงโคตรเลยเป็นสายเวทนะ จูเลียสด้วยนะฮะ จูเลียสนี่คือของจริง ultimate เป็น ultimate กลุ่มนะฮะ
やってやるわよ。
เรียบร้อยครับ ตัวละครอัปเกรดขั้นไป 2 ตัวนะ แน่นอนเลยทีเดียวครับ จัดมาแล้ว นี่ UR นะครับผมพลังก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ อย่าลืมมารับของรางวัลด้วยนะครับ กรณีสมมติหัวใจเราขึ้นใช่ไหม ระบบความสัมพันธ์มันมี item แจกนะฮะ อ่ะโอเคก็อัพเลเวลต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอัพขั้นมาแล้ว ก็จะดันเลเวลต่อถึง 80 ได้เลยนะครับสำหรับ UR นะครับ พอ 80 ปุ๊บ หัวใจ 10 ปุ๊บ ก็จัด LR ได้เลยตามลำดับนะโอเค ก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเทพนะ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงความสัมพันธ์เลเวล 9 นะฮะ ก็จะปลดล็อกในส่วนของชุดใหม่ของจักรพรรดิจูเลียสของเราเป็นชุดตำรวจ <laughs> ลองใส่เล่นดูไหม ใส่เล่นดูแล้วกันนะฮะ เท่ๆ ผมแต่จริงๆผมว่าชุดเก่ามันสวยกว่าไง <laughs> เดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยนชุดเล่นๆดู แต่ว่าโนเอลไม่มีชุดใหม่เลยนะฮะ จริงๆโนเอลมันเป็นชุดเฉพาะไง จูเลียสมันเป็นตู้ rate up นะครับ มันมีชุดพิเศษอยู่แล้วนี่ครับ มี 3 ชุดด้วยกัน ชุดล่างจะเหมือนเป็นชุดจักรพรรดิคอปกตั้งนะ <laughs> เออสวยดี อ่ะลองดูครับนี่ก็แปลกๆนะ จูเลียสชุดตำรวจ <laughs> อ่ะโอเคเล่นไปก่อนนะฮะ เท่ๆ สนุกสนุกนะฮะ อ่ะโอเคเลเวล 72 นะฮะ เดี๋ยวอีก8เลเวลก็สามารถเปลี่ยนได้ละนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวทำการปลุกเสกอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ก็คือการ re stat นะครับ มันเหมือนการ re stat เพิ่ม stat ในส่วนชิ้นส่วนด้านในนะฮะ ก็ใช้หินปลุกเสกกันแหละที่เราหาได้จากกิจกรรมแล้วก็ด่านต่างๆ ให้เราเล่นกันนะครับเดินจง dungeon ต่างๆ คือ ผมอัปเกรดหินปลุกเสกเนี่ย เพื่อทำการปลดล็อกกิจกรรมที่จะได้ Black Crystal 2,000 ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปทำเนี่ย มันคือวันสุดท้ายนะฮะ <laughs> ผมก็เลยว่าเอ้ยผมมาดูเวลาเฮ้ยแม่งเฮ้ยวันสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โชคดีนะครับ ผมเหลือแค่นิดเดียวนะครับ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะได้ Black Crystal กันแบบเต็มๆนี่ครับมาแล้วนี่เลยกดเข้าไป นี่ครับก็จะเป็น 43/45 นะฮะเนี่ย1วัน 9 ชั่วโมงนะอ่ะก็เหลืออีก 2 ภารกิจก็ต้องผ่านบท 3 ก่อน ถึงจะได้อีก 1 นะ โอเคครับ อย่างต่อไปนะฮะก็ ผมจะทำการซื้อไอเทมนะครับที่ร้านค้าภูมิภาคนะฮะเพื่อที่จะปลดในส่วนของ 44/45 ต่อนะฮะ อ่ะซื้อก็ซื้อง่ายๆนะครับ ก็ไปหา ABC นะครับตาม map นี่แหละ ก็จะใช้คือร้านค้าภูมิภาคซื้ออะไรก็ได้นะ อย่างผมก็จะใช้สกุลเงินยูนซื้อแหละนะครับ ง่ายๆ นะครับ ซื้อแค่ 3 ชิ้นเองได้ไหม3หรือ 5 จะไม่ได้ ซื้อปุ๊บเนี่ยก็ปลด 44 แล้วนะฮะ แล้วสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผมก็จะไปเล่นบทที่ 3 ให้จบ มันก็จะเป็น 45 คิดว่าน่าจะจบภายในวันนี้แหละนะครับ ไม่น่ายืดเยื้อไปถึงวันรุ่งขึ้นแล้ว เพราะว่าผมปล่อยไว้นานแล้วเนี่ย ผมจะมาซื้อตรงนี้นี่แหละนะครับ นี่เลยซื้อเกลือไป ซื้อเกลือไป 5 ครั้ง อ่ะ 6 ชิ้นเลยพูดผิด เรียบร้อยครับ ปลดล็อกแล้วนะฮะ แค่นี้ก็กลายเป็น 44/45 เป็นที่เรียบร้อยนะ ง่ายๆไหม เนี่ยจบแล้ว สุดท้ายนะครับก็คือการผ่านบทที่3นั่นเองซึ่งผมกำลังจะผ่านบทที่3วันนี้แหละมันเหลือแค่ติดเดียวใช่ไหม ง่ายๆเลยนะครับไปนั้นเราไปทำ quest บทสุดท้ายกันไอ้บทที่3บทที่3ตอนสุดท้ายนะมา ปกป้องเมืองหลวงนะครับไปเลย ตอนนี้ก็เลเวล79แล้วนะครับจูเลียสผมค่าอีก1เลเวลเท่านั้นนะครับแล้วก็หัวใจไข่ติดนึงนะฮะก็ทำLR ได้แล้วครับอีก1ตัวนะ ก็ผมจะทำจูเลียสก่อนเพราะว่าผมจะเอาจูเลียสเข้าทีมหลักนะฮะเอามาแทนชาร์ลอตนั่นเองก็จะกลายเป็นจูเลียส จะกลายเป็นมิโมชานะครับจะกลายเป็น ยามิกับ โลตัสนะฮะก็จะเป็นตัวเทพของเรา4ตัวด้วยกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นทีมฟ้าแบบ 100% นะครับต้องไปหาโกสมานะฮะ ที่เป็น support ชุดว่ายน้ำอะครับ ก็ต้องไปสุ่มกาชากันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคเข้าสู่เนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับ เวลาเหลือแค่วันเดียวนะครับกิจกรรมจะจบแล้ว 2,000 คริสตัลเนี่ยนะครับ ต้องได้อะยังไงก็ต้องได้ทุกคนนะเขามีเวลาให้เราเล่นเกือบเดือนแล้วอะนะฮะคุณไม่ปลดไม่ได้นะอย่างผมเองผมเล่นบ้างไม่เล่นบ้างวัน2วันเล่นทีไม่ได้เล่นทุกวันนะครับเพราะว่าเราทำหลายเกมไงเกมนี้ไม่ใช่เกมหลักในช่องแต่ว่าก็เล่นครับเพราะว่าชอบนะฮะระบบเกมดีภาพสวยนะครับสนุกมากนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่จำเจด้วยนะครับสนุกสนานนะครับ แล้วระบบเกมเข้าใจง่ายมากนะโอเคเข้าเนื้อเรื่องกัน
これは空間魔法。
นี่มันเวทมนต์
いいだろう。
โอเคผมก็กอย่อๆไปแหละ
虎穴に
แต่ก่อนนี้อ่านในเรื่องนี้ผมขี้เกียจอ่านแล้วนะฮะ รีบดีกว่าเรา เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะอ่านแล้วกันนะ อ่านครับเหลือแค่กุญแจ2ล็อกเองนะครับก็จะผ่านบทตอน3ไป นะครับ เนลซินวานะ อ่ะสู้ครับสู้กับบอสนะฮะ นี่เขาให้สู้กับเชลลี่นะตัวนี้หน้าตาแม่งจิตๆมากเลยอ่ะโอเคสู้กันเลยนะครับ ไม่ยากหรอกสู้กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครก่อน
いやー、参ったね、どうも。
นี่เลยโอ้โหเซตนี้ เปลี่ยนหน่อยแล้วกันนี่จูเลียสนี่คือตัวละครที่ผมจะเล่นนะเป็นชุดแบบนี้
さて、どんな魔法を見せて
ผมไม่มี healer สีฟ้านะครับ healer สีฟ้าเนี่ย ต้องเป็นชามี่นะครับชุดว่ายน้ำนะ หรือจะเป็น supporter Ghost ก็ได้นะครับ เพราะว่า Attacker 2ตัวแล้ว หรือจะหาแท้งฟ้าก็ได้แท้งฟ้าจะเป็นมาร์สนะครับผม เลือกเอานะครับแต่ว่าผมใช้มิโมซ่าเล่นก่อนละกันนะครับผมอยากเล่น healer นะแต่ผมไม่มี healer ฟ้าก็เล่น healer เขียวไปก่อนได้ อ่ะลุยกัน ก็ยามินะครับกับจูเลียสเถื่อนอยู่แล้วนะครับตีโคตรแรง อ่ะมี debuffer เป็นโลตัสอีกนะฮะโหดมาก จัดไปครับ โดนเนี่ย คือมันเป็นเกม RPG Turn Based ที่สนุกมากอะ่ะ ผมรู้สึกว่าผมชอบระบบเกมนะ แล้วก็ชอบภาพนะครับ กราฟิกค่อนข้างสวยนะฮะ แล้วตัวเกมเนี่ยทำออกมาไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ ระบบการอัปเกรดหาของเนี่ย แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลืออื่นที่ทำให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นด้วยนะ มีระบบตาต่อสู้ซ้ำอัตโนมัติด้วยถือว่าดีมากกรณีสมมติไม่มีตั๋วข้ามนะฮะ ระบบตั๋วข้ามเนี่ยเกม turn-based มันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรามีระบบสู้ซ้ำมาทดแทนได้แหละก็ยังดีอยู่ อ่ะตีเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะ สำหรับเซนลี่นะครับเฉยๆอ่ะผมอ่ะ จัดมาเลยครับตรงนี้ โดนนี่เวกด้วยฮะ เอาฟ้าตีแดงไปเลยนะฮะจบๆไปได้เปรียบโคตร ตัวฟ้าผมก็ปาไป3ตัวแล้วอ่ะ นี่เวกไปดิ 6,000 กว่า เหนือสิ่งอื่นใดครับหน้า skill ผมก็ มีแล้วนะฮะ ยามิเนี่ยใส่อยู่มิโมซ่าก็ใส่อยู่
怖い怖い。
มีโลตัสอะไม่มีหน้า skill นะฮะแต่ว่าใส่ skill passive ไว้นะครับที่เพิ่มพลังโจมตี 10% อ่ะ โหดอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่มมันก็จะพลาดเวทเลย นี่ครับ cutscene ครับ เซลลี่ อ๋อ โอ้มาแล้วครับ มาครบทีมเลยนะฮะเป็นพวกราชวงศ์นะ ทุกคนกลับมาแล้วเหรอ
よくもあんなとこ
บังอาจพัดไปจนถึงแบบนั้นซะได้
あの距離
บ้านะ ตัวละครเหรอ
戦えばただでは
การต่อสู้กันแบบนี้คงไม่ง่าย ถอยเถอะ อย่ารีบร้อนสิเวทมนต์ประหลอด เวทมนต์เจล
その程度の。
มาแล้วครับสู้ต่อเนี่ยโอ้โห โอเคครับเข้าสู่บทที่3ตอนที่4นะครับ แล้วก็ตอนที่5โอเคตอนสุดท้ายละเพราะว่าในบทหนึ่งอ่ะมันจะมีอยู่3ตอน5ตอนนะฮะเมื่อกี้ผมเล่นบท3ตอน4ไปอันนี้จะเป็นบท3ตอน5นะครับตอนสุดท้ายนะฮะ ก็จะผ่าน quest นะครับ เป็นบท3กดข้ามไปเลยนะครับเราไม่ดูหรอกขี้เกียจดูนะฮะ โอเคนะครับมาเลย จัดมาเลยครับ โอ้สู้ไปถึงด่าน3ใช่ไหมถึงจะเข้า quest ใช่ไหม โอเคจัดไปครับ LR 3 UR 1ใกล้จะ LR ละ นะครับโหดๆไป
私の仲間に
โนเอลนะฮะ
絶対怪我なんてさせない。
ลองดูนะฮะ ลองน้องโนเอลมาเล่นดูบ้างนะ ความเก่งนะครับ สตาร์ครับ นี่มันที่ไหนสตาร์ที่โดนจับมาเหรอ ไงโดนจับมาจริงด้วยนะฮะโดนเซรี่จับมา ตื่นแล้วสินะ
君も
ฉันจะตรวจสอบเธอกับกรีโมของเธอ แล้วก็ทดลองจากนั้นก็ชำแหละเธอ แม่งโคตรจิตเลย ฉันจะตรวจสอบทุกอย่างทุกซอกทุกมุม อะไรของมันวะโอเคมาแล้วครับมาช่วยเพื่อนกันหน่อยนึงโดนจับไปแล้ว สู้กันเลยสบายๆ ตูมระเบิดระเบิดระเบิดควันนะฮะ นี่ครับโนเอล โดนไปเลยฮะเรียบร้อย <laughs> มาแล้วครับบอสมาแล้วนะฮะ เป็นเกิร์สเหรอเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะขออภัย โอ้โดนครับ อารมณ์เดียวกันเลยนะครับแม่งมาจากสำนักเดียวกันเลย นะ <laughs> โดนนะครับผมบอกกันเลยสีแดง สีแดงโดนสีฟ้าตีนะฮะ อย่าเลยอย่าเลยนี่ล่ะโดนดิ นี่ครับจูเลียส หูยตายนะครับมีครึ่งหลอดอะ มา ตายไหมวะเนี่ย จัดมาฮิวก่อนทีนึง แจมนะครับ กรีมัว อย่ามั่วนะจ๊ะมา จะหมดแล้วครับนิดเดียว ซัวเรียบร้อยครับเจอ ท่าวารีของตัวโนเอลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะ นี่โลตัสครับ หัวหน้าทีมเลยนะ โอเคผ่านด่านตรงนี้เรียบร้อยนะครับเป็น quest นะ ยังไม่จบนะ <laughs> ยังมีอีกหน่อยนึงโอเคด่านสุดท้ายครับนี่เลย เอาชนะ เนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน จัดเอาชุดใหญ่เล่นแล้วกันชุดนี้เลยนะครับพลังประมาณ101,000 117พลังผมน้อยนะจริงๆว่าจะดันอยู่ จริงๆก็ดันได้แต่ผมอย่างผมบอกผมไม่ได้ดันพรสวรรค์กับอุปกรณ์นะ มาแล้วเชลลี่อีกแล้วอ่ะโอ้โห เจอหลายรอบเหลือเกินนะ รอบนี้เก่งกว่าเดิมหรือเปล่า โดนนี่ฮะสีแดงอย่าลืมดิ อย่าลืมว่ามันแพ้นะครับอย่าลืม โดนครับผม นี่อ่ะอุ้ยจะตายครับหนึ่งดอกโดนครับสับหน้าแหกเรียบร้อยครับ ตัวขาด ชนะไป จะเวล15แล้วนะครับผม เดี๋ยวดู cutscene กันหน่อยนึงนะฮะ นี่ขึ้นกันไปดิ นี่ครับจูเลียสเวทมนต์พันธนาการเวลาเอ้ย
クロノスタシス。
คืออะไรอ่ะ
全員
จับทุกคนได้แล้วอ่อนแอกว่าที่คิดหรือ
思いのほか弱ってたのかな。
จงนิลดเวลาชั่วขณะอะไรวะ ว่าไงแอสตาคุง ดูเหมือนจะดวงสมพงกันนะ เรียบร้อยครับเราก็ช่วยเหลืออัสตาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากเนื้อเรื่องของเรานะครับ บทที่3ตอนที่5นะ ผ่านบทนี้เนี่ยเราจะได้รับนะครับ Black Crystal ถึง 1,200 เลยนะ จากการผ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วผมก็จะได้รับนะครับ Black Crystal พิเศษอีกจากกิจกรรม 7 วันอีก 2,000 นะครับ มันก็จะได้เป็น 3,200 นะ โคตรเยอะแล้วครับ อ่ะ อัปเกรดกันไปเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่หัวใจแล้วนะครับ เพราะว่าเลเวล 80 แล้ว เนี่ยครับ เหลือหัวใจแค่ติดเดียวนะ มัน 9 กว่าแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะฮะ ก็จะกลายเป็น LR ตัวถัดไปนะครับผม อ่ะ เข้าสู่เรื่องครับ นี่มันแย่มากเลย พวกเขาคงไม่เป็นอะไรมาก น่าสงสารจัง หวังว่าพวกเขาจะกลับมา นั่นสินะ ที่นี่เมืองหลวงคงปลอดภัยแล้ว แล้วเราก็จะหาเจ้างั้น พ่อหนุ่มล่าเริง <laughs> หมายถึงอัสตานะ <laughs> เฮ้ยโอเคไม่จบอีกเหรอ 87% คุยกับจูเลียสก่อน นี่เมืองหลวงจะปลอดภัยจริงๆนะครับ นี่ ไอ้เขาเรียกว่าเขาให้คุณค่านะครับ คือจูเลียสให้คุณค่ากับเรามากเลยนะ คือเขาไม่มองข้ามเราอะถ้าเป็นคนอื่นในราชวงศ์แม่งดูถูกเราเว้ย ถ้าเกิดใครดูเรื่องนะ
魔法騎士団。
โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ 92 แล้วนะครับ ไปที่ Black Clover ได้เลย แค่คุยอย่างเดียวนะครับ quest ท้ายๆเนี่ยไม่มีอะไรละ แจ่มเลยนะ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งนิดนึง อีกจิตนึง 97 แล้วอีกนิดนึง น่าจะกลับไปที่รังปะกลับไปที่รังเนาะ ไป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 เดินต๊อกแต๊กแต๊กไป น่ารักมากนะครับ ออกขวาไป ทำไมเรากดช็อตไปที่รังไม่ได้หรอวะ อ่ะไป อ๋อ มันต้องไปที่รังด้านนอกดิ ไม่ใช่รังที่ไปเก็บของ ถ้ารังที่ไปรับทองรับอะไร มันกดมากดเลย แต่ถ้าเข้า map ต้องมาแบบนี้ รังหน่วยกระทิงดำครับ มาโลกที่1นะ โอเค ไปคุยกับหัวหน้าหน่วยเราดีกว่า รุ่นพี่ของทั้งหลายนะ จัดมาครับ เลเวลน่าจะ15เดี๋ยว โอเค เข้าสู่เรื่องนะฮะ แมกนาสวิงนะฮะ ภารกิจครั้งสุดท้ายแต่ก็คุ้มค่า โอเค เรียบร้อยดีนะฮะ กดข้ามเลยดีกว่า <laughs> ลักซ์โวเทีย ลูกพี่มาครับ ยามิคิซิฮิโร่ โอเค ผ่านแล้วเรียบร้อยครับ ภารกิจบทที่ โอ้ เลเวลขึ้นก่อน โอเค เลเวล15 นะฮะ แล้วก็ผ่านในเรื่องบทที่3มาแล้วนะครับ เข้าสู่บทที่4แล้วนะฮะ โอเค ก็ได้เพชรได้ของเลยเนี่ย ไปรับกันเลยนะครับ หูยนอนๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าเพชรผมมีเพียบเลยนะฮะ รอตู้ถัดไปนะครับ รับเลยครับ นี่กิจกรรม7วันครับ รับไปเลย บทที่3 แล้วก็ข้างล่างกดได้อีก 2,000 เพชรนะฮะ แหลมเลยอ่ะ เมื่อกี้ได้ตั๋วกระชามาอีก1ใบนี่ครับ โอ้โห 2,000 เพชรครับ เน้นๆเลยนะฮะ แล้วก็ ปิดฉากด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยรางวัล ผ่านเนื้อเรื่องมานะครับ บทที่3นะครับ ได้อีก 1,200 นะฮะกดตรงนี้นี่ครับ กิจกรรมปลดล็อกเนื้อเรื่องนี่ครับ 1,200 เป็น 3,200 เลยนะฮะโหโคตรคุ้มนะฮะ เล่นแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ผ่านแล้วนะฮะ โอเคไหมแค่มีเวลาเล่นกับมันนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ยากแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ